โอเคครับกลับสวัสดีครับน้องอยู่ผม Feckter คลิปนี้ก็จะมาสุ่ม Grimoire สี่สิบ อันเนาะว่าเราจะได้สีอะไรบ้าง ตอนนี้ผมมีแค่สองอย่างนี้เป็นสีแรมาทิ้งเลยพ่อหนุ่ม อืมหนึ่งอ่ะเก็บเก็บ เดี๋ยวดูก่อนมีสี่สิบอัน อันนี้ตอนแรกมีงบสิบล้านนะแต่ว่าเขาจะเอาไปนี่สุ่มนี่ด้วยอาจะเมื่อกี้ทำไมเห็นเล่มสีม่วงวะ เฮ้ยเล่มสีม่วง วัจ้าวัจ้า ไม่สีม่วงละ นี่ฮะทุกคนเขา
ว่าอะไรได้วะเฟิร์ส
มา
สีว่าอะไรได้วะ
สีม่วงกูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่กูเห็นสีม่วง มันมาโทษมา
แนวมาใช้
ขอใช้สีแดงก่อนมาอันนี้อ่ะนะทุกคนมีสิบมีสี่สิบอันนะแน่ไหมสามสิบแล้วก็นี่ก็สี่สิบเนาะ อืมไปดูว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง อันแรกเป็นโชว์เนาะอันนี้เป็นของทุกอย่างอาของเกลือ ไวเมก็เกลือ คาฟิงเกอร์ก็เกลือ แมมบูดาก็เกลือเช่นกัน วอเตอร์ไปครับเอ้ยกูตายนะ โชว์ก็เกลือ เอ้ยใบเบเบียร์คู่ไรเอ้ยเอียงเอ้ยของของสีฟ้า เดี๋ยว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  ขอดูก่อนขอดูก่อน สีฟ้าเดี๋ยวกูเดินหนีก่อนอ่ะ ของสีฟ้าเป็นไงวะ ฮึชา คุซ่าของสีฟ้าดีนี่เอง เฮ้ยกูตาย
เอาโทษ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 
โอ้มึงใช้เพื่อ จะได้เงินได้ไหน อ่ะ เท่าไหร่เนี่ยนี่แบมบูดราก้อนไฟละ มา เฮ้ยทำไมเล่มนี้มันดูดำๆวะ ช่างมัน เฮ้ย ไมโครโฮคืออะไรวะ เฮ้ยของเฮ้ยของของสีของเอ้ย ไอไอไอโอคเส้นของกูมันเป็นมันเป็นนั่นอะสีออกเหลืองๆอ่อนๆแต่นี่มันเป็นสีทองเลยแบบ เหลืองเข้มอะ ก็จ้า ลองก่อนลองก่อนเป็นยังไงวะ
เดี๋ยวสีม่วงเอามาใช้ด้วย
อันนี้อันนี้ปะอ้าวเขียอะไรวะ เอ้าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึง ไปนะทุกคน
กระบอกไผ่โดครับ
เอ้าคือท่าอะไรวะ ไมโครโฮคืออะไรอ่ะอ่านก่อน passive market ที่อะไรเนี่ยให้มันเถอะไป ไปต่ออันต่อไปฮะ วายมีอันนี้มีแล้ว โอนี่เฮดพกก็มีแล้ว วอเตอร์ไอบอกครับแคปก็มีแล้วเหมือนกันไอ้วอเตอร์ฟอลแคปก็มีอีกแล้ว ไม่ได้อีกแล้วได้ของซ้ำอีกแล้วเป็นไอ้นี่ อ่าของสีฟ้าเอ้ยเนี่ยกิโมสีม่วง มันเป็น
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กูใช้
มันเป็นสีฟ้าเดี๋ยวมัน อ่ะถ่ายปกคลิปก่อนเนี่ย เอ้ยกูลืมกูลืมถ่ายตอนที่มีสี่สิบอันน่ะช่างมันเถอะ <laughs>
โอ้
เยี่ยมไปหนึ่ง หาสีม่วงก่อน เยี่ยม เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเสียเวลาการถ่ายปกเยี่ยมจริง อืมไป สีม่วงมีสองเล่มใช่ป่าวะขอดูก่อน นี่ไงใช่ใช่สีม่วงมีสองเล่มกูใช้เล่มหนึ่ง
มา
อันนี้มึงเอาใช่ไหม
เออเออเออ
หนึ่งอะ อ่ะเอาไปอันหนึ่งได้อะไรบอกด้วย ใช่เลย
ดึง ดึงดึงดึง
น่าจะเป็นกีโมแลนะ มั้ง
เดี๋ยวนี้โกง ได้ใช่หรอวะ
ได้อะไรอ่ะ
อ๋อได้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  มา
ได้ของซ้ำเออท่าท่าเดียวกูเลย <laughs> มาต่อไปเลย ได้คาเมคาเมห้าว่ะไม่มีแล้ว นี่แบมบูดราก้อนไฟ ไปเร็วๆวอเตอร์ฟอลครับเอ้ยมีอีกละ เฮ้ยเบลกูไรมาอีกแล้ว เฮ้ยชาคาโฮคืออะไรวะเฮ้ยของสีแดง อุตตะ ไอ้ยะใช่ใช่ลองดิ ฮึดจ้า
กูก็มีชอบ
ฮึดจ้าปะจ้าปะจ้า ตอนนี้แต่งเติมของก่อนไปต่อไปเล่มสีม่วง พง อ่ามิสซิโนคิกคืออะไรวะ เอ้า เปิดเล่มสีม่วงแต่ได้ของสีขาวอะไรครับนี่ อะไร มันคืออะไรอ่ะ ลองดิ อะไรอ่ะ เฮ้ย <laughs> เนี่ย
อะไรวะ
มัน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 โดดตัวเองขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ย มันก็เล็งหาที่เตะ ปิ้ว ว่ะงงโพดไปต่อไปฮะ Waterfall ครับอีกแล้ว ต่อไป ไวมิวอีกแล้ว เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ยของสีม่วงเฮ้ยอะไรเนี่ยอู้ อุ้ยวุ้จ้า เฮ้ยซ่า ไอ้ยะใช่ใช่ มีทั้งแดงมีทั้งม่วงตอนนี้บอกเลยเป็นฮอนคูไปแล้ว มาต่อไปฮะ โชว์เนาะไม่ใช่ ทาฟิงเกอร์ไม่ แบมบูต้องไฟอีกแล้วอันนี้ของเกลือนะแต่ของดี โชว์เอ้ยช่วงนี้ของซ้ำๆอะไร โชว์อะไรสักอย่างโชว์โชว์ โชว์กระไซคืออะไรวะ มีของมีของประดับแต่งตัวเยอะขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวดูใหม่ดิคืออะไรวะ เฮ้ย ของดีนี่หว่า ขอ อ่า เอาเฮนเนี่ยมาไว้อันที่ สิบ เอ็กซ์ แล้วกัน มา ต่อไปให้ทุกคนสิบอันสุดท้ายละ พุชชะ waterfall ครับ เฮนเดียวอุ้ย เฮนวอร์เกินซูเปอร์ให้เสร็จคืออะไรวะ ซูเปอร์ผมมีแล้วหรือเปล่า อ๋อ ผมมีผมมีแล้ว โชว์ใหม่ เฮ้ย อะไรอะ โซไซอะอยู่ไหนวะ โซ อ๋อเนี่ย โซคัสเออช่างมันช่างเมื่อเรามีแล้วก็ปล่อยไป ทัชฟิงเกอร์ใหม่ ลองบุญกันไฟใหม่ โอนี่เฮดพกใหม่ สองอันสุดท้ายทุกคน โพง waterfall ครับ โซคัสซุยอีกแล้วอ่ะ โอ้ ผลลัพธ์ในคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้สำหรับวันนี้ใครที่รับชมจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยไปแล้วครับ see you again.